ครับ อัดอั้นมาแปดปีแล้ว รอวันนี้มาแปดปี มาสัมภาษณ์มาเลยครับเนี่ย
แปดแปดแปดปีเป็นไงพี่
อ่าครับ
แปดปีเป็นไงครับแปดปีที่ผ่านมา
แปดปีไม่ดีอะไรเลย ครับนะการค้าการขายอ่ะตกต่ำ คนจนจนลงคนรวยรวยเอา อ่านี่ครับ นะ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับตัวจริงนะครับ อ่า อ่า ถามไม่ได้ถามนะครับพูดออกจากใจครับ อ่า
วันนี้ขอระบายความในใจหน่อย
อ่าครับ อ่ารอมาแปดปีเต็มๆ แปดปีนี้ที่รอคอยไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลย มีแต่เสื่อมลงสามลง
คุณแพทองธารชินวัตรวันนี้ก็ไปพบปะประชาชนนะครับกับทางกรรมการบริหารพรรคด้วยนะฮะนำโดยทางคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณพวงเพชรชุนละเอียด นะครับมีสสว่าที่ผู้สมัครนนทบุรีเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับเพื่อไทยก็เกือบยกจังหวัดมันมีจังหวัดหนึ่งที่มันเป็นพลังประชารัฐไปแต่นั้นก็เป็นอดีตของอดีตสสเพื่อไทยไง
ครับ เออ อา
ใช่ไหมคุณอะไรนะคุณแต่ผมไปพูดชื่อเขาผิดแต่ผมมันนึกชื่อออกคุณฉลองปะ
โห พูดจริงๆเนี่ยผมจำไม่จำไม่หวานไม่ไหวอ่ะ
ใช่ไหมคือคือมีอยู่ท่านหนึ่งอะนะฮะที่เป็นเพื่อไทยมาก่อนเนาะ
อืม
ครับ
แล้วไปลงพลังประชารัฐตอนนั้นก็ทำให้มีการเปลี่ยนตัวอะไรกันไป
แต่คนนั้นเขาย้ายพรรคบ่อยไง
อ๋อเหรอฮะนี่เป็นแนว
ย้าย
นะครับก็ อย่างที่บอกไปเนาะก็มีทางกรุงเทพไปด้วยมั้งเพราะมันก็เป็นจังหวัดปริมณฑลนะเนาะติดกัน
ครับ
ใช่มีคุณ พวงเพชรไปด้วย
อ่านะครับที่เป็นประธานคณะกรรมการ
อา
หัวหน้าพรรคเลขาพรรคไปหมดเลย
พื้นที่กรุงเทพ
ครับ
ใช่
ฮะ
นะครับไปที่ปากเกร็ดเนาะ นะฮะไปลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับไปที่ปากเกร็ด
อืม
แล้วก็ไปตลาดประชานิเวศซอย
นะครับตลาดประชานิเวศ
ครับ
สามัคคี
อืมนะครับไปพบปะประชาชนนะครับอ๋อมันจะตรุษจีนไง
อืม อาใช่ใช่
นะครับช่วงตรุษจีนก็เลยไปตลาด
ครับ
นะครับจะไปแต่เช้าเลยนะเช้านี่คือเช้าจริงๆ
อืม
หกนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
นะครับ
ก็ตลาดมันก็ต้องไปเช้าอะนะ
ใช่ใช่
ถ้าต้องการพบผู้คนเยอะๆฮะ
อืมนะครับไปเจอประชาชนนะครับที่ตลาดนะครับไปด้วยรถ
ครับ
สองแถวใช่ไหม
ครับ
นะครับก็มีคนเนี่ยนะฮะอุ๊งอิ๊งสู้ๆนะครับรักเพื่อไทยรักอุ๊งอิ๊งนะฮะเนี่ยก็ตะโกนนะครับให้กำลังใจ นะครับเออก็ส่วนใหญ่แล้วพอไปคุยกับทางพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่ที่ตลาดเนี่ยนะฮะก็
<clears throat> ครับ
สะท้อนปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนาะเรื่องการขายของใ
อาครับ
เศรษฐกิจไม่ดีชีวิตไม่มีอะไรดีเลย
ช่ไหมฮะ ของแพงขายของได้
อืม
อ่า
น้อยก็คือเงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อะไรก็ว่ากันไปตรงนั้น นะครับคนจนจนลงคนรวยรวยขึ้น นะครับก็หวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพื่อไทยจะสามารถกลับมาเป็นรัฐบาลได้
ครับ
นะครับก็มีประชาชนนี่แหละมาทักทายมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็คุณคุณอิงเองก็ให้สัมภาษณ์นะ ถึงการลงพื้นที่แบบว่าก็กระแสดีมากนะ นะครับประชาชนก็สะท้อนมาก็รู้สึกทนไม่ไหวแล้ว
ครับ
หลายคนก็บอกว่าอยากเลือกตั้งแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อเพื่อไทย
อืม
นะครับที่จะเดินสายหาเสียงต่อและพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตประชาชน
ครับ
นะครับให้ดีขึ้นนอกจากนี้ประชาชนหลายคนก็บอกว่าเลือกตั้งมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยก็เลือกอะไรนะเลือกไทยรักไทยมาตลอดตั้งแต่ปีสี่สี่อ่ะนะครับจนถึงตอนนี้ก็นนทบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่แข็งแรงนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับสำหรับทางพรรคเพื่อไทยเนาะนะครับตอนช่วงที่กระแสประชาธิปัตย์แรงๆเนี่ยนะฮะในช่วงปีห้าสิบปีห้าสี่เนี่ยนะนนทบุรีนั้นก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมยังเป็นพื้นที่ของทางของทางเพื่อไทยอยู่
ใช่ใช่ คือเพื่อไทยนนทบุรีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขามีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือทีมทีมเพื่อไทยนนทบุรีเขาชอบไว้หนวดกัน แล้วทุกคนเนี่ยจะหนวดงาม อันนี้พูดจริงนะผมไม่ได้แซว
อ้าวเหรอฮะ
จริงจริงสสนนทบุรีเพื่อไทยคนหนึ่งเนี่ยหนวดเท่มาก
อืมนะครับอ๋อนี่เลยทำให้
อย่าอย่าไปอย่าไปแซวเขาเล่น
ยังครับ
อย่าไปแซวเขาเล่น
แต่ผมก็น่าสนใจนะว่าเอ๊ะภาพแข็งแรงของเพื่อไทยในหลาย ๆ จังหวัดเนี่ย มันเป็นภาพที่ทาบทับไปกับเครือข่ายคนเสื้อแดงหรือเปล่า
อืม
น่าสนใจเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกัน
ครับ
อืม
ไม่เคยตั้งไม่
อืม
ครับ
เคยได้ศึกษาหรือค้นคว้าจริงจัง
อย่างนนทบุรีเอ่อปทุมธานีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
นะจังหวัดใกล้กรุงเทพ
อืม
ที่มีเครือข่ายเสื้อแดงแข็งแรงเนี่ยที่ active นะฮะหรืออุดรเนี้ยก็ยังแข็งแรงนะเครือข่ายเสื้อแดง
บางจังหวัด อืม ใช่ ครับ
อืม
นะฮะขอนแก่น
อืม
อืมนะฮะก็คือหลายจังหวัดก็คืออาจจะ
แต่ขอนแก่นก็โดนเจาะเหมือนกัน
โดนเจาะเหมือนกันเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่ผ่านมานี่ครับได้จะเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยเคยไปลงพื้นที่หาเสียงนี่นะไปที่ตลาดนี่นะบางทีต้องตั้งใจฟังมากๆนะเพราะว่าเสียงมันดังไงเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อืม
เขาจะชมหรือเขาจะด่าเนี่ยเขาจะตะโกนเหมือนกันหมดนึกออกใช่ไหมบางทีก็นึกว่าเฮ้ยเขาเขาเขาชมแล้วป่ะวะพอเดินเข้าไปใกล้เอาเขาด่า
อืม อ๋อ
ฮะ
อ่าเราก็เดินออกมาอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีด่าด้วยส่วนใหญ่ด่าว่าไง
ไม่มันคือด่าก็คือถ้าเขาไม่เชียร์ฝั่งเราใช่ไหมอย่างเวลาไปหาเสียงอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับเอ่อเขาก็เขาก็ด่าไงใช่ไหมฮะ
อืม
มี
แต่ว่าคนคนที่
มีตะโกนด่าคนไทยก็ไม่ค่อยทำกันไหม
มีมี
แต่ก็มีนะ
มีใช่ไหม
มี
มีมีมีเป็นเรื่องธรรมดา
มันมีมันมีคนที่แบบเป็นเป็นว่าจริงโหรุนแรงของของฝั่งตรงข้ามอะนะ
อืม
อ่าฮะ
นะครับเขาเจอเขาก็ด่าอย่างตอนลงพื้นที่หาเสียงอย่างเงี้ยตอนผมอยู่พรรคใช่ไหมถ้าก็มีแกนนำเสื้อแดงหลายคนอยู่อย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบก็ด่าอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ละอยู่ในตลาดเดียวกันเนี่ยนะ
ก็ด่าไปถึงด่าด่าด่าขบวนหาเสียงนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออนะคนชมก็เข้ามาเชียร์ก็อะไรอย่างเงี้ยนะนะฮะ
อืมอืม อืมอืมก็เรื่องปกตินะอย่างอย่างพี่ผมเนี่ยลงพื้นที่ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งมาด่าก็มีเหมือนกัน
อืม
คือบางทีคนอินเรื่องการเมืองมากๆเนี่ยจะแบบ
ด่า
ต้องแยกเรื่องเหมือนกันนั่นคือเราไม่ชอบก็ไม่ชอบไปแต่ไม่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาด่าหรอกมันคนละเรื่องกัน
อืม ใช่ใช่
นะครับคือ ไม่ชอบแมนยูก็ไม่ต้องไปด่าคนที่เขาชอบแมนยูต่างคนต่างอยู่กันไป
ครับครับ ครับนะแต่ว่าอย่างอย่าง ก่อนหน้านี้ไงก้าวไกลใช่ไหมฮะที่ไประยองป่ะอ่าก็มีคนที่มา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 เขาเรียกไงมามาต่อว่าเหมือนกันเรื่องหนึ่งสอง
ครับ ครับ
อืม
เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็ว่ากันไปก็คือแบบว่ามันก็จะมีตลอดนะคนที่แบบว่าพอลงพื้นที่ไปหาเสียงก็จะมีคนมาด่ามาแต่เมื่อกี้ที่เปิดเสียงให้ฟังเนี่ย
ใช่ใช่
เขาด่านี่เขาด่านี่นะเขาด่ารัฐบาลนี้
ด่าวิด่ารัฐบาลแปดปี
ครับ
ด่ารัฐบาลแปดปีเนี่ยนะฮะก็คือคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับเอ่อ
อืมอืมอืม
นักข่าวถามนะถึงกรณีที่พลังประชารัฐเขาเปิดนโยบายเจ็ดร้อยบาทใช่ไหมฮะต่อเดือนนะฮะอันนี้คือบัตร
ครับ
ประชารัฐนะไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะไม่ใช่ค่าแรงนะฮะ ว่าจะสามารถสู้กับนโยบายค่าแรงได้ไหมเนี่ยนะครับคุณอิงก็บอกว่าเราพูดและสัญญาในสิ่งที่ทำได้นะฮะนโยบายพรรคอื่นเป็นอย่างไรก็แล้วแต่จะพิจารณากันเอง ส่วนที่พลังประชารัฐบอกว่าจะทำได้ทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาลต่อนั้น ก็เป็นวิธีการทำงานที่อาจจะไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับพอถามถึงท่าทีของพลเอกประวิตรที่พร้อมทอดไมตรีกับทุกพรรคเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งคุณอิงก็บอกว่าการก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นเรื่องดีแต่ยืนยันว่าเรายึดหลักประชาธิปไตย นะครับนะฮะหาเสียงแบบแลนด์สไลด์เพราะต้องการทำให้นโยบายทุกอย่างที่บอกกับประชาชนเกิดขึ้นจริง
ครับ
แต่ถ้าต้องจับมือพรรคร่วมนั้นนโยบายและแนวคิดต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะเป็นแนวทางที่ประชาชนเลือกแล้วซึ่งเรายึดสิ่งนี้ เป็นหลักก็ถามต่อด้วยนะว่าอ่ะ เป็นไปได้ไหมที่จะเห็นพลังประชารัฐจับมือกับเพื่อไทย
อืม
ภายหลังการเลือกตั้งนะฮะคุณแพทองธารก็บอกว่า ตอนนี้เร็วเกินไปมากที่จะตอบแต่เราอยากให้แลนด์สไลด์ซึ่งซึ่งทุกคะแนนเสียงจะทำให้เรา แลนด์สไลด์ได้นะอย่าแบ่งใจไปที่อื่นนะฮะเลือกเราทั้งคนทั้งพรรค
อืม ครับ
นะครับเพราะประเทศชาติไม่ไหวแล้วต้องไปต่อนะฮะต้องใช้นโยบายที่ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้น
ครับ ครับ
เอางี้ฟังเสียงดีกว่า
อา
ฮะ
นะฟังเสียงคุณอิง
ครับ
การก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นเรื่องดีนะคะเอ่อแต่อันนี้เนี่ยเราก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วว่าเรายึด หลักประชาธิปไตยและก็เราหาเสียงแบบแลนด์สไลด์เพราะว่าต้องการจะทำให้นโยบายทุกอย่างเกิดขึ้นจริงให้ประชาชนที่บอกประชาชนไปก็อยากให้เกิดขึ้นจริงตามนั้น ถ้าต้องจับมือพรรคร่วมอย่างที่บอกค่ะนโยบายหรือว่าแนวคิด จะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะเป็นทิศทางที่ประชาชนได้ approve แล้วได้ได้ได้เห็นว่ามันผ่านแล้วถึงเลือกเรานะคะอันนั้นก็เราเรายึดสิ่งนั้นเป็นหลักค่ะ
เราเคารพประชาชนนะครับ ฟังเสียงประชาชน เราไม่ประกาศจับมือกับพรรคใดก่อนเลือกตั้งครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าพลังประชารัฐทอดไมตรีมาหาเพื่อไทยก่อนมีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะเห็นสองพรรคนี้จับมือกันหลังเลือกตั้ง
อันนี้ยังเร็วเกินไปมากนะคะ
ก่อนเลือกตั้งนะครับก่อนเลือกตั้งเราไม่พูดนะครับ
เร็วเกินไปมากที่จะตอบอืมอืมค่ะเพราะว่าเราอยากให้แลนด์สไลด์เมื่อกี้เดินหาเสียงกับพี่น้องประชาชนก็พูดแล้วว่าทุกคะแนนเสียงจะทำให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์คืออย่าแบ่งใจไปที่อื่นนะคะเราขอให้เลือกเราทั้งคนทั้งพรรคเพราะว่าเราประเทศมันไม่ไหวแล้วมันต้องไปต่อมันต้องใช้นโยบายที่จะทำให้ชีวิตพี่น้องดีขึ้นแล้วเกมการเมืองคือการเลือกตั้งเท่านั้นแต่เกมการเมืองอย่างอื่นที่เป็นดราม่าไม่สำคัญไม่จำเป็นนะคะ
เอ่อเพื่อไทยจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสนะครับทั้ง
ครับ
สี่ร้อย เขต ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าฟังจาก
อืม
ครบเลยเหรอ
ที่ทางเลขาธิการพรรคพูดนะ
อืมฮึ
อืม
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ครับ
คือมันก็ต้องเผื่อในกรณีที่บ้าบอแต่มันไม่มีหรอกผมคิดว่าไม่หรอกเอ่อพลเอกประยุทธ์ไม่ยุบสภาไงถูกไหมเพราะฉะนั้นก่อนเจ็ดกุมภามันต้อง
คือ เขายุบอยู่แล้วไง
พร้อมแล้ว
อืม
เขายุบอยู่แล้วแต่ว่าผมคิดว่าก็ถือฤกษ์เจ็ดกุมภานี่แหละวัน deadline เก้าสิบวัน
อืม
ใช่ไหมเพราะยุบสภามันเป็นสมาชิกเพียงแค่ สามสิบวันแค่นั้นไง
อืม
ครับ
มันก็ยังโยกย้ายพรรคได้ถ้าประวิตรยุบ
อืม
ถ้า เจ็ดกุมภานี่แหละก็เป็นวันที่เหมาะและคือตัวกฎหมายเนี่ยเจตนารมณ์มันชัดเจนว่า
ครับ
ครับ
วันนั้นเป็นวันสุดท้ายก็สามสิบวัน
อืม
ครับ
ไอ้เก้าสิบวันสำหรับการเป็นสมาชิกพรรค
ครับนะ
ครับ
นะฮะอันนี้ของเมื่อเช้าที่ผ่านมานะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนเบอร์บางคนเพิ่งเปิดมาอะไรเนี่ยการหาเสียงเมื่อช่วงเช้านะครับ
ครับ อืม